เนิบเปิดร <mark> ้านคาเฟ่ของเราครับใช่ครับก็ถือว่าคาเฟ่นี้จริงก็คุยกับเพื่อนๆมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยครับก็มาเก็บถึงปีแล้วเกือบปีเกือบปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้ก็เป็นเป็นซอฟต์โอเพนนิ่งที่ทําให้แบบว่าพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆในวงการเลยครับได้มากันอะไรเงี้ยครับทำไมต้องเป็นคาเฟ่ครับทำไมต้องเป็นคาเฟ่เริ่มจากนี่เลยครับเนิฟก็คือคือได้ไอเดียมาเป็นแบบหนูอยากทำเป็นคาเฟ่ ชั้นบนและชั้นล่างก็เป็นแบบซีเล็กสโตเป็นอยากจะสนับสนุนโลโอลแบรนด์ของของไทยอะค่ะได้แบบว่าได้เติบโตไปด้วยกันภายในร้านเราจะมีอะไรมนะ้างภายในร้านเราชั้นล่างอะค่ะก็จะเป็นแบรนด์เป็นโลโอลแบรนด์ไทยเป็นแบรนด์เพื่อนๆทากันเองด้วยแล้วก็เชิญแบรนด์ในไทยที่แบบเราสนใจที่มีความโดดเด่นเข้ามาอยู่ในร้านเราประมาณนี้ค่ะอยากให้ย่านสะพานควายย่านนี้ค่ะเป็นคอมมูนตี้ใหม่ ชั้นบนก็เป็นชั้นบนก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะใช่ครับเมนูเมนูอะไรจะมีแบบพิเศษอะไรก็ใช่ก็จะมีเมนูเออ่ยูสุกุลาบอะค่ะจะเป็นเมนูพิเศษของเราเป็นซิกเนเจอร์ของเราเลยก็ไม่มีที่อื่นแน่นอนอืมครับมาแล้วค่ะเป็นหนึ่งในผู้ส่วนที่ช่วยกันกับพิการในการตั้งครับวันนี้ได้เปิดแล้วเริ่มเปิดเริ่มดีเปิดแล้วครับดีใจตื่นเต้นมากเพราะว่าเราตั้งใจกันมากแล้วก็พยายามแบบว่าทําให้มันแบบน่ารักที่สุดอะไรอย่างเนะคะ อน้งค่กะก็ดีใจค่ะที่ได้เปิดเพราะว่าจริงๆแล้ว ที่นี่ก็อยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นบ้านบ้านหลังหนึ่งที่แบบว่าเราได้มาพักผ่อนได้มาอ่านหนังสือได้มามีมุมถ่ายรูปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนก็สามารถพรีเซนต์ออกมาได้ดีมากๆแต่ละคนนะตรงนั้ที่มันต้องแบ่งอะไรกันยังไงบ้างเลยอะจริงๆตอนนี้ช่วยกันหมดเลยค่ะอ๋อใช่แต่ว่านี่ครับทุกคนจะหนักหน่อยเพราะว่ากันก็จะแบบว่าเข้าไปดูในกรุ๊ปไลน์บ้างอะไรอเงี้ยแต่นี้พวกเนื้อเฟรนแล้วก็ป๊อปเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นทีมที่หลักๆที่แบบช่วยแล้วก็ที่จริงมีน้องอีกคนคนึ ไปต่างจังหวอก็คือพอมันทำทุกเล็กๆร่วมกันคือเราคุยอะไรกันตกลงเรียบร้อยเนาะไม่ได้มีแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีค่ะอันนี้คือแบบสบายใจได้ใช่สบายใจได้อะไรบ้างไม่ะก็เไรก เริ่มต้นไอเดียมาจากน้อง่ากคนหนึ่งอะค่ะเขาได้ไอเดียมาจากโปสเตอร์หนังสยองขวัญนะคะก็คือชื่อเดิมอะค่ะมันจะชื่อว่าลาชเชลออนเด e e เใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่ที่ที่เราได้ในบ้านหลังนี้อะค่ะมันเข้าซอยมาหรืออยู่สุดซอยเป็นบ้านหลังสุดท้ายหนูก็เลยใช้คําว่าเอาไอเดียนี้มาไปเป็นราชเแลบ้านเราอยู่ด้านขวาพอดีก็คือเป็นลาชเชลออนไรส์ค่ะใช่ครับใช่ค่ะก็เลยเป็นไอเดียชื่อร้านของเราค่ะส่วนสถานที่ทำไมถึงต้องเลือกเป็นโซนนี้อะไรอย่างนี้ ด้วยด้วยย่านของสะพานควายอะค่ะคือหนูคิดว่าจากวิเทสเดิมมาตรงนี้ไม่ได้ไกลมากแล้วช่วงๆเนี้ค่ะก็คือมีเพื่อนๆที่เปิดแบรนด์อยู่ใกล้ๆกันก็คือหนูก็อยากให้แบบร้าเช้าอ่ะเป็นบ้านหลังใหม่แล้วก็มีเพื่อนๆบ้านละแว่เราแวกเดียวกันคืออยากพัฒนาคอมมินิตี้ ในย่านนี้ในตอกตรงนี้นะค่ะเราจะนิดซอยนี้เลยไหมคะก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าสมมติว่ามีแฟนๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆมาอุดหนุนเยอะก็อาจจะเป็นไปได้ตอนแรกอาจจะตอนแรกตอนที่เนี่ยตึกเนี่ยมีทั้งหมด3มชั้นถ้าในอนาคตมันดีมากๆเราจะเปิดชั้นสใช่ชั้นบนอีกใช่ครับจะทำเป็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจจะทำเป็นแบบว่าบาร์อะไรเงี้ยใช่ครับให้มันมีครบแบบหลายๆอย่างหน่อยที่นี่อันนี้พอเริ่มแบบว่า ถามว่าเปิดแล้วเปเลยไหมครับผลการตอบรับแฟนคลับดหรือยังตอนนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยมีเนี่ยพี่พี่นี่แหละครับที่มากันคนแรกๆใช่ครับก็เนี่ยน่าจะหลังจากนี้น่าจะพรุ่งนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าร้านเราตอนนี้มันก็ยังไม่ได้แบบเสร็จดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับมันก็ยังต้องทําอีกหลายอย่างเนี่ยแต่เราก็รีบเปิดเพราะที่จริงมันก็นานแล้วอะไรงเี้ยครับใช่นานมากจะมีโปรโมชั่นจะบอกเปิดร้านไหมถามได้ครับโปรโมชั่นมีอะไรไหมครับตอนนี้เบื้องต้นยังยังไม่ได้มีอะไรอะค่ะเพราะว่าเราชั้นแรก เริ่มแรกเนี่ยอย่างวันนี้ข้างล่างก็จะจัดเป็นดิสเพย์ก่อนจะเร<ช>ิ่มขายประมาณน่าจะต้นเดือนหน้าประมาณเนี้ค่ะใช่แล้วั้งงป้าหรือว่ามองธุงรกิจคาเฟของเราไว้ยังไงบ้างเลยครับยังไม่ได้คิดเลยเพราะเราทำตามเพราะเราชอบใช่เพราะเราชอบเพราะเราชวนชวนกันเพราะชอบอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติใน,นะนอ,อนาคตมันดีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเออสิ่งที่เราเลือกทำมันแบบว่าเออน่าจะโอเคน่าจะแบบมีเยอะขึ้นลัชเขาอาจจะไปแบบว่ามีหลายที่ที่อื่นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ อย่างในส่วนของคาเฟ่อะไรเงี้ยค่ะพอต้องแบบเหมือนมีเมนูต่างๆเนาะอะไรเงี้ยคือแต่ละคนมีแบบมีการเลือกใส่อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะมีค่ะก็คือหลักๆเลยก็คือจะมีเฟิร์นเนื้อแล้วก็ป๊อปสามคนที่แบบจะคอยเชดกันเรื่องคาเฟ่ต่างๆว่าแบบว่าเมนูเราจะปรับปรุงเพิ่มตรงไหนใส่ตรงไหนเพื่อให้ร้านเรามันไม่เหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีส่งน้องกันไปแบบบาริสต้าอะไรพวกนี้ด้ไหมคะเดี๋ยวให้การลองทำเดี๋ยวให้การลองทำถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองทำครับ เคคือเป็นอยู่แล้วไหมพี่กันหรือต้องไปเรียนไม่เป็นเดี๋ยวูกสอนกันต้องไปเรียนอะไรอย่างนี้ต้องไปเรียนนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆสอนใช่เห็นต้องการมีแบบว่าตอนนี้ตัดทำขนมทำอะไรด้วยอ๋อไม่รู้ว่าทำขายจะไหวไหมถ้าสมมติว่าทำกินแบบเล่นๆน่ะน่าจะไหวเพราะเคยขายข้าวคุกกี้แล้วไงหิวไหมอ่ะก็เลยไม่หิวแล้วตอนนี้ขายไม่ออกแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแต่ถ้าในอนาคตอาจจะมีขนมด้วยร้านเราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับใช่ แล้วเฟรนมีมาบอกแบบอยากจะให้พี่การทาอะไรแล้วกาทำอะไรเฟิัยเขา,ขาบอกว่าอยากให้ทําเขาพองเงินล้านซึ่งแบบพี่การเคยทําตอนนั้นในรายการอะไรเงี้ยซึ่งเ,ออเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับว่าเผื่อเผื่อได้ทําเป็นนงช่วงเผื่อเอามาที่นี่แล้วอย่าง<อ>ที่พี่การชอบแบบว่าอะไรนะถ่ายรูปทำะตูที่นี่มีแพนนะคะว่าแบบก็าอาจจะเปิดเพิ่มเป็นปะตูมาให้ถ่ายอะไรรึเปล่าคือเหมือนตอนนี้ที่เราแพนกันไว้ก็คือเราอาจจะเปิดให้แบรนด์ที่อยากจะ เช่าในช่วงระยะเวลาก่อนที่เราจะเปิดเปิดร้านนะคะก็อาจจะมีแบบเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็คือเช่าได้ใช่ครับแต่ว่า<ช>ของเรามีเดี๋ยวเราก็มีตู้สติ๊กเกอร์อรรใช่เหมืนอนกันที่เราคอลแลบ,บอยู่ข้างใน,ใ,นใช่ครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนนยังไม่เรียบร้อยใช่ค่ะฝากเลยครับก็ฝากด้วยนะครับ l Last House u n the l i n e นะครับก็อยู่ตรง BTS สะพานควายนะครับเข้ามา ใช่ไหมมันเข้ามาในซอยลงหโอเคเข้ามาในซอยครับลงหนังผลโยธินนะครับสุดซอยนะครับร้านอยู่ขวามือหลังคาสีส้มนะครับก็ฝากนะครับอยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับมีทั้งแบบว่าของขายแล้วก็มีกาแฟนะครับแล้วก็น้ําต่างๆนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปที่นี่กันได้แล้วฝากด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับถ่ายรูปหน่อย